อีกหนึ่งทางเลือกของคนรักสุขภาพกับยาแคปซูลตรา PK ยาสมุนไพรสำหรับท่านชายผลิตจากสมุนไพรมากกว่า ยี่สิบ ชนิดโดยช่วยเพิ่มสมรรถนะในการทำงานของร่างกายเกือบทุกด้านช่วยกระตุ้นฮอร์โมนจากต่อมใต้สมองลดความเครียดภาวะความกดดันความวิตกกังวลต่างๆกระตุ้นประสาทส่วนกลางให้สดชื่นคึกคักกระชุ่มกระชวยเพิ่มพลังทางเพศช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันและลดระดับน้ำตาลในเลือดช่วยชะลอความแก่โดยช่วยทำลายอนุมูลอิสระ คุณประโยชน์จากสมุนไพรสกัดจากธรรมชาติเป็นยาแผนโบราณที่คัดสรรสรรพคุณซึ่งล้วนแต่มีประโยชน์ทั้งสิ้นนำมาผสมผสานกับสรรพคุณของโสมจีนโดยใช้เทคโนโลยีและเครื่องจักรที่ทันสมัยเพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์บำรุงสำหรับท่านชายโดยเฉพาะหากต้องการรับประทานเพื่อรักษาอาการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศที่เป็นมานานหรือมีอาการเลือดลมเดินไม่สะดวกมีอาการปวดเป็นประจำจากโรคบางอย่างเช่นโรคเกี่ยวกับไตควรทานเป็นประจำติดต่อกัน สามถึงเจ็ด วันจึงจะเห็นผลในผู้ป่วยที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตที่เป็นไม่นานสมุนไพรนี้ช่วยท่านได้ซึ่งคุณมั่นใจได้ปลอดภัยไร้สารตกค้างได้รับการจดทะเบียนยาอย่างถูกต้องตามกฎหมายสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่านหรือโทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เลือกชีวิตที่ดีเลือกสุขภาพที่สมบูรณ์ให้กับตัวคุณเองวันนี้กับยาแคปซูลตรา PK ยาสมุนไพรสำหรับท่านชาย